ต่างนะครับวัตถุประสงค์ของท่านนี้เอง ท่านเลยขอมาเยี่ยมคารวะผู้ว่าก่อนลงไปตรวจสอบแล้วเวลาที่นี่กี่วัน
เอ่อผมผมทางอธิบดีกำหนดไว้ประมาณหกสิบวันนะ
ทั้งหมดหกสิบวัน
ครับเนื้อที่ เพราะโดยโดยโดยการ ออกโฉนดเนี่ยต้องออกจากหลักฐานสคหนึ่ง
แปลง สามร้อยกว่าแปลงที่เราเราเราจะตรวจก็คือเป็นแปลงที่ทางอุทยาน
ก็เคยมีการตรวจสอบถ้ามีการร้องเรียนเกิดขึ้นเราก็มีการตรวจสอบในกระบวนการนี้นะครับ
ผลเป็นยังไงบ้าง
ในเรื่องนี้ท่านอธิบดีก็ให้นโยบายไว้ว่าในการทำงานเนี่ยขอให้ทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับในเรื่องนี้
เบื้องต้นมีจำนวนผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นข้าราช
ผู้ว่าบอกพูดถึง ห้ารอเนี่ยนะหนึ่งยึดรอแรกคือระเบียบป่าไม้และอุทยานแห่งชาตินะครับ อันที่สามก็ต้อง ถี่ถ้วนดูแล้วดูอีกนะครับ แล้วก็ฟังเหตุผลหลายๆฝ่ายอันที่สี่ก็ต้องไม่รอนสิทธิ์ชาวบ้านรอนสิทธิ์อันหนึ่งเรียกกฎสี่สิบสาม กฎสี่สิบสามเนี่ยให้ปลัดอำเภอให้เจ้าของที่ดินให้ผู้ใหญ่บ้านให้หลายครั้งและระเบียบและมติครม.มีการผ่อนผันมีการให้ทำกิน
มีการตรวจสอบมีการไปรังวัดออกโฉนดนะครับรังวัดออกโฉนดโดยเจ้าหน้าที่ของหน่วยราชการ
อันนี้เป็น press release ใช่ไหมครับ มีชื่อโครงการไหม
จนจนไม่จนทุกแปลงนะฮะและก็ไอ้ที่สามร้อยเขาบอกว่าสามร้อยเจ็ดสิบเก้าแปลงเนี่ยก็ได้จากสำนักงานที่ดินถลางนั่นนะครับทางเราไม่เคยปกปิด
มันไม่ได้โดนปิด